สวัสดีครับ ผมชื่อแม็กซ์เวลล์ผมมีปีกสามารถบินไปไหนมาไหนได้
ในโลกนี้ไม่มีใครที่แบบบินได้แล้วนะครับอ้าวเฮ้ย ลุงตำรวจมีปัญหาอะไรกับผมครับเนี่ย
ก็การบินในที่ชุมชนมันผิดกฎหมายนะรู้ไหม แล้วก็ต้องจ่ายค่าปรับนะ
จ่ายค่าปรับเหรอครับคุณตำรวจผมไม่มีตังค์สักบาทเลยเนี่ย
แล้วมีใบขับขี่ไหมล่ะขับขี่ปีกเนี่ย
ใบขับขี่เหรอครับ แอะ นี่ครับใบขับขี่อ่ะ ฮึบ
โอ้ใบขับขี่ก็ มันหมดอายุแล้วนี่
หมดอายุเหรอครับผมว่าไม่หมดอายุนะครับเนี่ยผมเพิ่งไปต่อมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองครับ
ไหนไหนก็ต่อเมื่อเดือนที่แล้วเดือนนี้ก็หมดอายุแล้ว
สิ ใบขับขี่อะไรมันหมดอายุเดือนเดียวมันต้องปีสองปีไม่ใช่เหรอครับถึงจะหมดอายุ
ก็ดูสิ เนี่ยมันหมดอายุจริงๆนะ
มันหมดอายุได้ไง อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขี่อย่างอื่นก็ได้ครับไม่ขี่ปีกเอ๊ะ ขี่เฮลิคอปเตอร์นี้โอเคไหมครับไม่ต้องขี่ปีก
โอเคหนูโอเคโอเค
งั้นเอาใบขับขี่ผมคืนมาสิครับ อ้าวเฮ้ย ร่วง <laughs> โอ้ เรียกได้ว่าเสือนี่แบบ ทำให้ผมเห็นทัศนะที่กว้างไกลนะครับรู้สึกว่าหิวแล้ว เอ๊ะกินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่ากินไหมเจ้าเสือ เอ๊ะ เอาเฮ้ยเจ้าเสือบิน อ่ะ เอาให้เอาเฮ้ยอ้า ผมว่าผมต้องจัดการเจ้าเสือด้วย เอ๊ะ มาเลย นี่เคียนเคียนนะบินไม่ได้ละสิเจ้าเสือเฮ้ยเฮ้ยมันบินได้มันบินได้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้บินช้ามากเสืออะไรบินได้วะงี้ผมต้องหายตัว หายตัวปั๊บนี่เอายังเห็นอยู่เหรอเห็นเหรอ ไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วเอ๊ะมีตัวอะไรที่มันสามารถสู้เสือได้ไหมครับเนี่ยเอาเป็น เอ๊ะ ปลาวาฬ ปลาวาฬต้องติดปีก เอ๊ะโอ้โห ปลาวาฬบินได้ต้องให้มันสู้เสือหน่อยนะครับ แองกรี้เลยอะโกรธโกรธ ปลาวาฬโกรธโอ้โห กัดเสือโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  หุยหุยมันตามมาเลย เดี๋ยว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  หายโกรธได้ละหายโกรธหายโกรธลบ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 เอ๊ะ เอา เอ๊ะใส่ปีกอย่างนี้ก็เหมือนแบบเทวดาเลยนะครับเนี่ย เทวดาก็ต้องคู่กับอ่านางฟ้าสิครับเอ๊ะสาวสวย ผมว่าผมเตี้ยไปนะครับผมต้องสูงกว่านี้นิดนึง เอ๊ะสูงละ ว่าไงเจ้าน้องสาว น้องสาวอยากได้อ่ะไปเดทกับพี่ไหมน้องสาวไม่ตอบเว้ยน้องสาวไม่มีปากนี่หว่าน้องสาวอยากได้แบบช็อกโกแลตไหมพี่สามารถ เอาช็อกโกแลตให้น้องได้อ่า เอาไปเลยช็อกโกแลต ถูกใจไหมจ๊ะ เอ๊ะงั้นมากับพี่มาวันนี้เราไปทำอะไรดีน้องสาวเราไปช่วยแบบให้คนที่มันมีความรักไหมให้แบบได้คู่ครองกันอย่างเงี้ย อ่ะเฮ้ยนี่มันปลาวาฬ นี่ปลาวาฬขี่เลยสาวมาขี่ปลาวาฬกับพี่ไหม เอ๊ะ น้องสาวเห็นไหม รู้สึกว่าผู้ชายจะอายนะครับไม่กล้าแบบไม่กล้าจะบอกรักต้อง นี่คิวปิดครับช่วยยิงลูกศรแบบให้แบบไปโดนให้เขาแบบรักกันได้ไหมครับแล้วมันงงอะไรเนี่ย ผมยิงเองก็ได้เอ๊ะ แล้วก็ ปุ๊บ เน่ เอาเฮ้ยเฮ้ย มายิงกันเอง อื้อหือ รักรัก รักหรือยังแล้วมันไม่ทำอะไรกันเลย เอาเฮ้ยคิวปิดโหชักจะมั่วแล้ว ผมว่าเรามาเคลียร์กันดีกว่า เอ๊ะ เคลียร์กันหน่อยไหมเตรียมตัวลาก่อย ลาก่อน โอ้โหปลาวาฬตายปลาวาฬ ตูม ขาวทั้งจอจะเอาหรอจะเอาหรอ มีซอมบี้ซอมบี้กัดโอ้โห จัดไปถึงเวลาออกรบขี่ ยิงโอ้โหระเบิดตูม สุดยอดนิวเคลียร์ รถถังนี้บินได้ไหมครับเนี่ยรถถังผมว่าต้องใส่อ่า เนี่ย jetpack ก็บินไม่ได้อ่ะขอ เอารถถังให้บินได้แล้วกันฮึบ บินโอ้โหรถถังบิน เน่ผู้การครับตอนนี้ผมเห็นเป้าหมายที่ทิศ ห้านาฬิกาครับเห็นแล้วทำไงดีครับผู้การ ยิงมันเลยดีไหมครับ ผู้การไม่ตอบงั้นผมขอยิงแล้วนะ ยิงโอ้โหยิง ยิง ยิง Enemy down ผมเห็น ซอมบี้บินได้การจะจัดการกับซอมบี้นี้ผมว่าต้อง มีนักล่าซอมบี้นะครับขอจ้าง คนที่จะสามารถมาจัดการกับซอมบี้นี้ได้ก็ต้องเป็น เอ๊ะ ลีออนรู้จักหรือเปล่าฮะใส่ปีกให้ลีออน ฮึบ เอ๊ะลีออนบินได้ ลีออนจัดการซอมบี้ ซอมบี้ก็ต้องอ่าใช้ นี่ปืนกล machine gun สุดยอดสุดยอดผมว่าต้องมีทหารด้วยนะครับ เอ๊ะทหารทหารอยากขี่รถถังเหรอครับได้ อ้าวรถถังร่วง โอเคเราไปจัดการซอมบี้กัน จัดการ เอาซอมบี้มาอีกแล้วเอายิงยิงกันเองอีกเอา โอ้โหกลายเป็นซอมบี้กันหมดเลย โอ้โหลีออนยิงลีออนสุดยอด ยิงไงสุดยอดเลยพี่ลีออนเอาเฮ้ยยิงยิงผมทำไม เออท้ายก็เหลือผมคนเดียว ในโลกนี้ช่างโหดร้าย โอเคเอ๊ะน้องหมู น้องหมูทำไมบินได้ล่ะครับเนี่ยมันเลี้ยงเลี้ยง โอ้โห นะตามมาตามมา เอ้สุดยอดน้องหมูหิวไหมน้องหมูอยากกินน่ะสลัดไหม อ่ะอ่ะเอาให้ กลัว ไม่กินอีก ผมจะฆ่าหมูอยากได้เนื้อ หมูมากินนะครับกินเนื้อหน่อยนะกินเนื้อ กินเนื้อโอ้โหได้เนื้อแล้วได้เนื้อเอาเฮ้ยซอมบี้มา ซอมบี้ปลาใส่หน้าเอา ซอมบี้กินหมู <laughs> ซอมบี้อะไรกินหมูวะซอมบี้ต้องกินสมองดิอ่ะ ซอมบี้กินสมองไหม ปลาใส่ โอ้โหกินสมองด้วยเอ๊ะเราบินอยู่ผมว่าเราต้องสู้กับมันด้วยรถถังเอ๊ะบด เอาไม่ตาย ยิง ยิงเอากลายเป็นซอมบี้ไปแล้วมี black hole ด้วย black hole โอ้โห ของเขิงนี่ไปหมดโยนอะไรใส่ก็ ไปเอ๊ะปีกปีกโยนปีกลงหลุมดำได้ไหม เอ๊ะช็อกโกแลต โยนลงหลุมดำปลาวาฬขี่ปลาวาฬลงหลุมดำมาเฮลิคอปเตอร์มา หลุมดำฮึบไปขับขี่ก็โยนลงก็สำหรับวันนี้ก็ ไปดีกว่านะครับนี่สุดท้ายก็ จี เค เอ๊ะ เอาเฮ้ยฉัน เอ๊ะสวยงาม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ